ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะในคลิปที่2นะคะ ในวิชาฟิสิกส์นะคะว31101นะคะ มาดูกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเลขนัยสำคัญกันนะลูก เลขนัยสำคัญคืออะไรนะคะ เลขนัยสำคัญคือเลขที่ได้จากการอ่านค่าในการวัดนะคะสำคัญยังไงคะครู เลขนัยสำคัญนะคะ มีความสำคัญในด้านวิทยาศาสตร์มากเลยนะลูก เพราะว่าถ้าสมมุติว่าหนูวัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราอ่านค่าทศนิยมเยอะมากๆในการวัดนะคะ เอามาใช้บางทีนะคะ เราก็มีการปัดค่าทศนิยมบ้าง ซึ่งจะส่งผลให้ค่าความละเอียดที่เป็นจุดทศนิยมเยอะๆเนี่ยหายไป นะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำให้บ้านเราเอียงอีกรอบนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เลขนัยสำคัญนะคะ มาผนวกเข้ากับการวัดนั่นเองนะคะ มาดูกันว่าหลักในการนับจำนวนตัวเลขของเลขนัยสำคัญเนี่ยเรานับกันยังไงนะคะ ข้อแรกเลยลูก เลขศูนย์ที่อยู่หน้าจำนวนทั้งหมดนะคะ เราไม่นับว่าเป็นเลขนัยสำคัญนะ คล้ายๆกับที่เราพูดว่าศูนย์นำหน้าตัวเลขไม่มีค่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่น 0015 นะคะ ตัวนี้ศูนย์ด้านหน้า2ตัวเราจะไม่นับว่าเป็นเลขนัยสำคัญนะลูก เราจะนับแค่เลข1กับเลข5นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เลขนัยสำคัญของเราจึงมีเพียง2ตัวนั่นเอง กรณีที่2นะคะ 0เหมือนเดิมค่ะ แต่กลายเป็น0ที่อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขนะคะ อันนี้เรานับเลขนัยสำคัญนะลูก เช่น 105 นะคะ มีเลขนัยสำคัญทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ก็คือเลข1 เลข0 แล้วก็เลข5 นะคะ ตัวนี้ 0 ตรงกลางนับนะลูก หรือเราจะจำสั้นๆว่า 0 หน้าไม่นับ 0 กลางนับนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ กรณีที่3นะคะ 0 อยู่ด้านหลังล่ะคะครู แต่พอดี 0 ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยอยู่หลังทศนิยมด้วยนะคะ เช่น 2.00 นะคะ อันนี้นับเป็นเลขนัยสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้น 2.00 จึงมีเลขนัยสำคัญทั้งหมด 3 ตัวนั่นเอง ก็คือเลข 2 เลข 0 แล้วก็เลข 0 ค่ะ กรณีต่อไปนะคะเป็นเลข0เหมือนกันนะคะอยู่ด้านหลังเหมือนกันเลยแต่เป็นด้านหลังจำนวนเต็มนะคะกรณีนี้จะเป็นกรณีที่มีเลขนัยสำคัญได้มากกว่า1ตัวนั่นเองหรือ1กรณีนะคะมาดูกันว่าเราจะนับยังไงยกตัวอย่างเช่น200นะคะมีเลข2กับเลข0 2ตัวด้านหลังนะคะตัวนี้นักเรียนอาจจะตอบว่ามีเพียงตัวเดียวค่ะครูคือเลข2ก็ถูกต้องนะคะไม่ผิดหรือใครจะมองว่า200เนี่ยมีเลขนัยสำคัญ2ตัวก็คือ2กับ0ก็ได้หรือใครจะมองว่า200มีเลขนัยสำคัญ3ตัวเลยก็คือ200ก็ได้นะคะเหตุผลเพราะอะไรนะคะ200ถ้ามองเป็นเลขนัยสำคัญ1ตัวแสดงว่าหนูเปลี่ยน0 2ตัวด้านหลังนะคะ เป็นพหุคูณนะคะก็เลยนับแค่เลข2แต่ถ้าใครที่เปลี่ยน200ให้กลายเป็น20แล้วคูณ10กำลัง1ก็จะกลายเป็นเลขนัยสำคัญ2ตัวแล้วถ้าใครไม่เปลี่ยนเลยใช้เป็น200ปกติหนูก็จะได้เลขนัยสำคัญ3ตัวนั่นเองค่ะคุณบันคะเปลี่ยนเป็น10ยกกำลังทำยังไงไปดูในสไลด์ถัดไปจ้า ถ้าเขียนจำนวนในรูป a คูณ10ยกกำลัง n เห็นไหมคะเราจะนับเลขนัยสำคัญเฉพาะตัว a เท่านั้นเราจะไม่นับเลขนัยสำคัญของ10ยกกำลัง n นะคะเช่น 2.4 คูณ10กำลัง4นะคะมีเลขนัยสำคัญเพียง2ตัวก็คือ 2.4 นั่นเอง10ยกกำลัง4เราไม่นับนะคะทั้งที่จริงแล้วเนี่ยมันคือคูณด้วย 10,000 เลยเห็นไหมลูก นะคะ เรามาดูตัวอย่างทบทวนความเข้าใจกันอีกหนึ่งครั้งนะคะจงบอกจำนวนเลขนัยสำคัญของตัวเลขต่อไปนี้ที่ครูให้มาทั้งหมด10ข้อมาดูกันค่ะ 0.5 หนูคิดว่ามีเลขนัยสำคัญกี่ตัวคะ1ตัวถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ 0.34 นะคะ มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวคะ2ตัว 0.0054 แล้วลูก2ตัวค่ะถูกต้อง 1.20 จ้า3ตัว 1.003 ศูนย์ตรงกลางศูนย์ตรงกลาง4ตัว 39.000 ศูนย์หลังทศนิยมศูนย์หลังทศนิยม5ตัว 2,300 เห็นไหมคะเป็นเคสกรณีแล้วนะ 2,300 เราสามารถตอบเป็นอะไรได้บ้าง 2 ตัว 3 ตัว หรือ 4 ตัวก็ได้ใช่ไหมคะ อ่ะ 1,980 แล้วลูก 3 ตัวเห็นไหมคะ 198 ก็ได้ หรือจะเป็น 19804 ตัวก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ5คูณ10กำลัง4 10กำลัง4นับเป็นเลขนัยสำคัญไหมเอ่ย ไม่นับนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยตอบเพียง 1 ตัวนั่นเองก็คือเลข 5 ในทำนองเดียวกันนะคะ ข้อที่ 10 0.50 คูณ 10 ยกกำลังลบ 9 10กำลังลบ 9 นับไหมลูก ไม่นับนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็มีแค่ 2 ตัวก็คือ 0.50 นั่นเอง ไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะนำความรู้เรื่องเลขนัยสำคัญไปใช้ในการบวกลบจำนวนนะคะ รวมถึงคูณหารด้วย ไปดูกันเลย การบวกลบเลขนัยสำคัญนะคะ กรณีบวกลบเลขนัยสำคัญนะคะ เราจะทำให้คำตอบของเราเนี่ยมีทศนิยมตามจำนวนทศนิยมที่น้อยที่สุดของโจทย์นั่นเองนะคะ ไปดูกันค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ 2.3 บวก 0.23 ถ้าหนูบวกปกติตามหลักคณิตศาสตร์หนูจะได้คำตอบคือ 2.53 ค่ะ แต่ถ้าพอจะตอบตามเลขนัยสำคัญนะคะ เราก็ต้องไปดูว่าโจทย์ของเราเนี่ยทศนิยมน้อยที่สุดกี่ตำแหน่งนะคะ 2.3 ทศนิยมกี่ตำแหน่งลูก 1 ตำแหน่งนะคะ และ 0.23 ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เราต้องตอบตามทศนิยมที่น้อยที่สุดก็คือกี่ตำแหน่งคะลูก 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นคำตอบของ 2.3 จึงต้องตอบเหลือเพียง 2.5 นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าครูฝันขาแล้ว 3 หายไปไหน โดยปกติตามการปัดเลขทศนิยมนะคะ 3 ยังไม่ถึง 5 เราจึงปัดทิ้ง โอเคไหมคะ ต่อไปค่ะ 12.34 นะคะ บวกกับ 3.4 ตอบปกตินะคะคำตอบก็คือ 15.74 นั่นเอง แต่พอเราจะตอบตามเลขนัยสำคัญนะคะ ทศนิยมที่น้อยที่สุดในข้อนี้ก็คือ 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้น 15.74 เราจะตอบเป็น 1 ตำแหน่งได้เท่าไหร่คะ ติ๊กต๊อก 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 15.7 นั่นเอง เพราะ 4 ยังไม่ถึง 5 เห็นไหมคะ เราจึงตัดทิ้งเหมือนเดิมเลย ต่อไป 11.29 ลบ 5.400 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 5.89 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราต้องตอบตามทศนิยมที่น้อยที่สุดก็คือกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง เห็นไหมลูก พอดีเลยค่ะ คำตอบของเราที่หามาก็มี 2 ตำแหน่งพอดีเลย เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็เลยตอบ 5.89 นั่นเอง ลองอีก 2 ข้อนะคะ 2.350 บวก 3.33 บวก 3.2 รวมเรียบร้อยแล้วได้ตามคณิตศาสตร์ว่า 8.88 แต่เวลาเราจะตอบเนี่ยเราต้องตอบตามจำนวนทศนิยมที่ต่ำที่สุดก็คือ 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็ควรจะตอบเป็นอะไรคะนักเรียน 8.9 นั่นเองนะคะ รอบนี้เราตอบเป็น 8.9 เพราะว่าทศนิยมตำแหน่งที่ 2 เกิน 5 เห็นไหมคะ เราก็ปัดขึ้นมาคำตอบจึงกลายเป็น 8.9 ค่ะ ข้อต่อไปข้อที่ 5 นะคะ 23.56 ลบ 1.3 บวก 1.234 คำตอบปกติของเราคือ 23.494 ค่ะ แต่ถ้าเราจะตอบตามเลขนัยสำคัญล่ะ นี่เลย 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้น 23.494 จะตอบให้เหลือ 1 ตำแหน่ง ตอบว่าเท่าไหร่คะ 23.5 ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่า 9 นะคะ ตำแหน่งที่ 2 ของเราเกิน 5 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปัดขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูการคูณหารบ้างนะคะ แต่การคูณหารเราจะไม่ดูทศนิยมนะลูก เราจะดูจำนวนเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุดนะคะ ลองไปดูกันค่ะ 0.1 คูณ 2.00 คูณกันปกติได้ 0.2 คำตอบตามเลขนัยสำคัญ 0.1 มีเลขนัยสำคัญทั้งหมด 1 ตัวก็คือเลข 1 ในขณะที่ 2.00 มีเลขนัยสำคัญ 3 ตัว เพราะฉะนั้นคำตอบของเราต้องตอบตามเลขนัยสำคัญน้อยที่สุด คำตอบข้อนี้ควรจะตอบเลขนัยสำคัญ 1 ตัว เพราะฉะนั้น 0.2 ก็มีเลขนัยสำคัญ 1 ตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคำตอบก็ตอบได้เลยเป็น 0.2 นั่นเอง ในขณะที่ข้อ 2 1.2 คูณ 3.00 นะคะ คำตอบปกติได้ 3.6 มาดูกันค่ะ 1.2 มีเลขนัยสำคัญ 2 ตัว ในขณะที่ 3.00 มีเลขนัยสำคัญ 3 ตัว เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ของเราต้องตอบตามเลขนัยสำคัญน้อยที่สุดก็คือ 2 ตัว คำตอบข้อนี้ก็จึงตอบ 3.6 ปกติค่ะ ในขณะที่ข้อ 3 2.005 คูณ 5.10 คำตอบของเราได้ 10.2255 เยอะมากเลยเห็นไหมคะ ทศนิยมมาเพียบเลย แต่ถ้าเราจะตอบตามเลขนัยสำคัญ เราจะต้องตอบตามเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุด ซึ่งข้อนี้ 2.005 มีเลขนัยสำคัญ 4 ตัว ในขณะที่ 5.10 มีเพียง 3 ตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จึงควรจะตอบเลขนัยสำคัญ 3 ตัวเช่นกัน คำตอบควรจะเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ 10.2 นั่นเอง เก่งมาก ข้อต่อไปอีก 2 ข้อนะคะ เป็นหารกันบ้าง 3.96 หาร 0.30 คำตอบปกติของเราคือ 13.2 ในขณะที่ 3.96 มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวคะ 3 ตัว และ 0.30 มีเลขนัยสำคัญ 2 ตัว เพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องตอบตามเลขนัยสำคัญน้อยที่สุดก็คือ 2 ตัว เพราะฉะนั้นเราควรตอบว่าเท่าไหร่ดีเอ่ย 13 ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 ข้อสุดท้าย 625.00 หาร 0.0025 คำตอบที่ได้ปกติก็คือ 250,000 เลยทีเดียว แล้วเราจะตอบยังไงดีให้ตรงตามเลขนัยสำคัญ 625.00 มีเลขนัยสำคัญถึง 5 ตัวเลยทีเดียว แต่ในขณะที่ 0.0025 มีเลขนัยสำคัญเพียง 2 ตัว ทำยังไงดีคะ เราจะตอบ 250,000 ให้มีเลขนัยสำคัญเพียง 2 ตัว แต่ยังมีค่าเป็น 250,000 ปกติ เอ๊ะ เราควรเอาความรู้เรื่องอะไรมาช่วยดีนะ ถูกต้องค่ะ ความรู้เรื่องพหุคูณ เราจะเปลี่ยน 250,000 ให้อยู่ในรูปของ 10 ยกกำลัง เราควรเขียนเป็น 2.5 คูณ 10 ยกกำลัง 5 นั่นเอง เพื่อให้คำตอบของเรามีเลขนัยสำคัญเพียง 2 ตัว ในขณะที่ 10 กำลัง 5 เป็นตัวแทนของ 250,000 เห็นไหมคะ คำตอบยังตรงกันปกติ แต่ว่าเรามีเลขนัยสำคัญ 2 ตัวถูกต้องตามที่โจทย์ต้องการแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ครูมอบหมายไว้ให้ด้านล่างคลิปด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย